สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะคนบ้านบ้านคนหลังเขานะคะวันนี้พี่อังขอเสนอค่ะบิโกเนียนะคะบิโกเนียเปเปอร์โรเมียค่ะเกือบจะพูดผิดนะคะ เปเปอร์โรเมียนะคะรอเรือนะคะ เป็นบิโกเนียอีกชนิดหนึ่งบิโกเนียนี่มีเยอะมากๆเป็นพันๆเลยนะคะแต่ก็สวยนะคะสวยแล้วก็นิยมกันมากๆเกือบทุกพันธุ์เลยค่ะถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้และอเมริกากลางพบมากในเม็กซิโกค่ะ ถ้าเรามองผิวเผินก็จะเหมือนของปลอมเลยนะคะเหมือนพลาสติกเนาะใบของเขาจะมีลักษณะมีทั้งใบกลมกลมแบบมนๆนะคะหรือว่าแม้แต่ใบคล้ายรูปหัวใจแบบนี้ล่ะค่ะใบก็จะย่นๆนะคะใบค่อนข้างหนาค่ะหนาแล้วก็แข็งโคนสอบแคบนะคะขอบเรียบ แผ่นใบหนาค่ะดูผิวเผินก็คล้ายๆของปลอมเหมือนกันนะคะ เขาก็จะนูนๆมาส่วนลำต้นนะคะเขาก็จะเป็นสีเลือดหมูค่ะเลือดหมูเข้มนะคะแล้วก็เป็นกลมทรงกลมยาวๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือเขาอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะเขาเลยแตกกอค่อนข้างเยอะค่ะ ต้นของเขานะคะเป็นต้นไม้ที่ล้มลุกนะคะขนาดเล็กอวบน้ำพอดีพอประมาณค่ะสูงได้ไม่เกิน20เซนติเมตรค่ะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะเถาเลื้อยเขาเลื้อยได้เองโดยที่ไม่ต้องมีมือจับเลยค่ะ การดูแลก็ไม่ยากนะคะการดูแลก็คือรดน้ำในสัปดาห์แรกนะคะเพื่อให้ดินของเขาชุ่มชื้น แล้วก็รดน้ำเมื่อดินแห้งเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย2สัปดาห์ค่ะหมายถึงเราปลูกใหม่นะคะหลีกเลี่ยงการรดน้ำมากจนเกินไปหรือว่าน้ำขังอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็ชอบความชื้นนะคะ บิโกเนียเปเปอร์โรเมียนี้นะคะเขามีหลายสีมากๆเลยค่ะมีสีเขียวหมายถึงเขียวทั้งใบเลยนะคะแล้วก็สีแดง แดงอมม่วงหรือว่าม่วงอมดำอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็สวยเกือบทุกสีเลยค่ะเพราะว่าใบของเขาเหมือนพลาสติกเลยเนาะถ้าปลูกใส่กระถางนะคะเขาจะสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็มาเรียนรู้ชื่อบิโกเนียกับพี่อังอีกแล้วนะคะ ความเชื่อนะคะ หมายถึงบิโกเนียชนิดนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ดูดเงินดูดทองเข้าบ้านค่ะ เสริมโชคชะตานะคะ สร้างความมั่งคั่ง มั่งคง แล้วก็ช่วยเรื่องการเงินธุรกิจเจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เสียงไม่ค่อยมีเลย เพราะว่าช่วงนี้เขาเผากันเยอะมาก เสียงพี่อังหายหมดเลยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ บางทีเสียงอาจจะขาดขาดให้หายไปค่ะ ความหมายดีมากๆนะคะ ช่วยเรื่องการเงินธุรกิจเจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมค่ะ วันนี้พี่อังไปแล้วค่ะ บิโกเนียเปเปอร์โรเมีย
กับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ